เอาสวัสดีเจ้าวันนี้เรามาเอวไอ้งานยี่เป็งของไอ้เจียงใหม่เนาะที่ธุดงคสถานจัดเนาะตั้งแต่วันที่ห้าที่หกเนาะคืนนี้เป็นคืนที่หกเนาะวันนี้จะมีซุ้มต่างๆเนาะเรามาถึงเมื่อสองโมงเนาะวันนี้คนเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะเจ้าเข้ามาในงานเนาะ บริเวณอันนี้คือ
Welcome everyone. This Buddhist ceremony combines faith with nature conservation in visit.
ต้น ต้น โพ ต้นโพหรือว่าศรีมหาโพธิ์เนาะ ที่เราชอบมาถ่ายรูปตอนนี้ เป็นจัดเป็นนิทรรศการเนาะ
People should cherish the forest and protect it from destruction.
สามารถ เขียนแบบ อ่าชื่อของเราแล้วก็เราสามารถเอามา
Traditional a
ติด
Click on you
ไว้ ประดับโชว์เนาะตอนนี้นักท่องเที่ยวมีเยอะเนาะหลายภาษาเนาะทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น
can write their name of your love, family, to drink
แล้วก็
joy and
ภาษาเกาหลี
good
เป็นงานระดับอ่าระดับอินเตอร์นะเจ้าเอองานแบบ
<laughs> You can join
ของเปิ้นฮ้องว่าไอ้อย่างก็
so
Amazing เนาะ Amazing ของเมืองไทยแหมทุกๆปีจะมีขึ้นชื่อเรื่องอ่ายี่เป็งเนาะที่เปิ้นปล่อยโคมลอยเพื่อจุดอ่าเป็นพุทธบูชาเนาะของช่วงวันขึ้นสิบห้าสิบห้าค่ำเนาะคือวันลอยกระทงนะอันนี้เดี๋ยวเราเข้าแถว
Korean folk
To enjoy our performance show.
ซุ้มนี้ ก็คือเราได้เขียน
and
ชื่อแล้วก็เขียนคำอธิษฐานเนาะอธิษฐานของเราก็คือขอให้ร่ำรวยสมบัติตักไม่พร่องนะเจ้าอัน
good luck for your trip.
นี้
And you can
เราก็แขวนไว้
join soul the culture or meditation.
มัดติด
Thank you.
คำอวยพรของเราแล้วก็คำอธิษฐานของเราโรยทั้งปีนะคะโรยทั้งปีสมบัติตักบ่พร่อง
Back and enjoy our performance show as well.
มามาเพื่อจะ ได้ทำบุญเนาะ เป็นเออช้อปปิ้งบุญเนาะนี่สวยงามอ่า
前に上がってくださいね。
นี่คือการแสดงนะเจ้าการแสดงของเอ่อหลายชนเผ่าเนาะหลายหลายชาติพันธุ์คนเริ่มเยอะแยะมากมายโอ้ยแบบสวยงามเป็นธรรมชาติ ตอนนี้เรากำลังไอต่อคิวเอาน้ำเนาะน้ำสมุนไพรนี่คนต่อคิวเยอะแยะมากมายชาวต่างชาติ <laughs> เป็นน้ำน้ำอ้อย น้ำอัญชัน แล้วก็น้ำมะนาว คือเอ่อมุมของไอการแนะนำเกี่ยวกับการนั่งสมาธิของอันอ่าของพระภิกษุสงฆ์เนาะที่เปิ้นบวชเป็นพระชาวต่างชาตินะเจ้าแล้วก็แนะนำวิธีการนั่งสมาธิในมุมต่างๆเนาะหลายภาษาเนาะบอกว่าภาษาอังกฤษหรือหลายๆต่างประเทศหลายๆหลายๆประเทศเนาะมาเลยก็จะมีชาวต่างชาติที่สนใจเรื่องสมาธิเนาะมารับฟังคำแนะนำจากพระอาจารย์เนาะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการนั่งสมาธิต่างๆเนาะก็จะมีหลายชาติ อันนี้จะเป็นประประเทศจีนสหรัฐหรือประเทศอื่นๆนะคะ
If you feel water finish,
จะมีมุมของ
now you can take the seat over there.
หลวงพี่ หลวงพี่นานาชาติ
And then you can like our picture and I can our display wall.
อันนี้เป็นมุมมุมแห่งมุมนี่มุมนี้จะมุมแบบสงบหน่อย <laughs> มุมแห่งการเรียนรู้ เรื่องสมาธิภายในเนาะการหยุดการนิ่ง เหมือนกับมัดมือเนาะมัดมือเออเหมือนไปสีสู่ขวัญหรือว่ามัดมือ ต่างๆอ่ะ อุ้ยก็มัดมือ
ต้องใส่จ้ะใส่ขันด้วยจ้ะ
อ่า ขันนี่
ใส่ขันด้วยจ้ะค่ะ
Take a photo with our traditional
มัดมือนี่ใส่นี่ก็จะค่ะ มัดมือ
which come from Myanmar.
มัด ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้เป็นแบบไทยล้านนาเนาะล้านนาสมัยก่อนเนาะ
Welcome, ladies and gentlemen.
ขวัญประมาณนั้นเนาะอุ้ยเนาะ
We invite you, important value guests, to our station, Grounding เดินเท้าเปล่า Grounding or earthing is not just a belief. It has a evidence in science, new science, modern science that show has a benefit to health. So why it has a benefit?
Now we like to welcome you all to come and take a photo with our Chiang Mai Enjoy Corner.
Let's listen. For about the knowledge,
การเรียกขวัญหรือว่าการมัดมือ
positive energy or proton
เนาะตามประเพณีล้านนาสมัยก่อนเนาะ
from the electric flow
ก็จะ เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ฮื้อพรเนาะฮื้อศีล
and
ฮื้อพร
our daily life.
ไอ้ฮื้อกับลูกหลานเนาะอันนี้จะเป็นการมัด
Anyway, grounding can help you by
มือ เป็นซุ้มซุ้มของ
exchange the
ต่างๆเนาะซุ้มที่เป็น
electron to adjust it
สู่ขวัญของนี้เนาะก็มีจะหลายตีนะ
to the
หลายซุ้มหลาย
balance. Why? Because grounding
แล้วมีการไอจุด
the negative electron or
ประทีป นี่จุดเสร็จเรียบร้อยเขาก็มาวางไว้ตรงชั้นอย่างนี้นะเจ้า
negative will
เนี่ยผักมาทีดีกว่า
release
แล้วก็อันนี้ก็คือ
and
ทางประทีปสวัสดีค่ะ
you have the process of exchange the static energy.
อันสามารถ
หล่อได้ด้วยตัวเอง
อ๋อรอได้เลยเนาะรอเองได้เลยแม่นก็เจ้าคุณค่ะ
Benefit from grounding or earthing.
นี่ได้เนาะ
First, anti-inflammatory effect.
อ๋อเต็มเต็มเลยโอ้ล้น
From the research
คุณค่ะ
at
แล้วเขาก็
จะเอาอันนี้หรือว่าจะเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
two thousand
อ๋อเอาแบบไหนก็ได้เนาะรอให้แห้งเนาะ
four
ค่ะ รอสักประมาณ
อืม รอรอ สักประมาณห้านาทีให้
touching with the ground for about thirty minutes
รอหรือว่าเอาอันที่เสร็จแล้วไปก็ได้นะ
อ๋อเอาอันที่เสร็จไว้ก็ได้เนาะ
treat the inflammatory lesion
อันนี้คือการรอ
from trauma,
ดีกว่า
รอเทียนเนาะ
from exercise.
รอเทียนแล้วก็จุด ถวาย
You can feel that your muscle
เอาอัน เอาอันแห้งๆก็ได้
helping.
นี่
Second,
คือซุ้มของการแสดงของไอ้ไอ้อย่างเปิ้นเรียกว่าเผ่าไอ้ กะเหรี่ยงคอยาวเนาะแล้วก็จะมีเครื่องแต่งกายของเปิ้น แล้วก็มีชุดการแสดงตะกี้นี่เปิ้นฟ้อนกันเนาะตะกี้เราบ่ตันได้มาแต่ ก็จะมี เดี๋ยวเปิ้นจะ ฟ้อนแสดงเป็นรอบๆไปนะคะอันนี้นักท่องเที่ยว
เนาะ
เยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นชาว อ่า จีน เกาหลี ญี่ปุ่น นี่ชาวต่างชาติ พวกยุโรปต่างๆเนาะ นี่บริเวณโดยรอบของงานเนาะ วันนี้ยี่เป็งที่ธุดงคสถานนะเจ้า อลังการงานสร้างเนาะ ก็จะมีการแสดงของ นี่ อันนี้การแสดงของอันกะเหรี่ยงคอยาวเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้เพิ่นเรียกว่าใช้แบบ
Apart from the performances, you can
อ่า ห่วง สวมคอปีละหนึ่ง
take a walk around and explore the various exhibition zones which showcase the traditional ways of life
ปีละหนึ่งวงเนาะ ไปตามอายุ ถ้า สิบปีก็สิบ ห่วง ยิ่งคอยาวก็จะยิ่งสวยนะเจ้านี่
and cultural practices of Karen Thai.
บริเวณของเปิ้น เนาะ
The first exhibition you will come across is the Karen Kitchen.
อันนี้เปิ้นจัดเอามาแสดงที่ นี่โดยเฉพาะเลยนะเจ้า ซึ่งหาดูได้ยากมากเนาะ
Inside the exhibition, a model of the Karen kitchen is set up,
จะดูทุ จะ ดูจาก ทั่วๆไปนี่ ต้องขึ้นขึ้นไปที่แม่ฮ่องสอนนะ
showing traditional cooking method using natural materials such as
ไป ที่หมู่บ้านเปิ้นเนาะถึงจะได้ดูเนาะ แต่อันนี้เปิ้น เอามา
wood stove, clay pot, and bamboo utensil.
จัดแสดง ที่ธุดงคสถานในงานยี่เป็งนะเจ้า
The kitchen reflects
อันนี้คือซุ้มเนาะ ซุ้มที่แบบวิถีชีวิต วิถีชีวิตของอ่าเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวที่เปิ้นอยู่บนดอยเปิ้นก็จะมีเหมือนซุ้มในบ้านก็จะมีข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดแล้วก็มีจักสานเนาะ การจักสานของเปิ้นเป็นว่าเหมือนภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะก็จะใช้ไม้ไผ่แล้วก็อันนี้คือหมาก เอามาเรามาดูเข้าเข้ามาดูตรงนี้ จะเปิ้นจะอยู่แบบเรียบง่ายนะคะ ก็คือมีหม้อมีแบบเหมือนหม้อทำกับคงกับข้าวมีเหมือนสานแบบ อันนี้คือเอามาจำลองไว้เนาะ การทอผ้าก็จะนิยมทอกันเองเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการทอผ้าของเปิ้นเนาะ นี่ อันนี้ก็คือฝ้ายนี่เปิ้นก็ปลูกเองเนาะ ปลูกเองปั่นเป็นสายเป็นเส้นแล้วก็เอามาทอกันเอง ไอ้พวกผลิตภัณฑ์ของไอ้ชุมชนของเปิ้นนะเจ้า
对于文化传承谢谢。
ก็คือไปผ้าทอเนาะ ทอเอง ทอกับมือ ปั่นฝ้ายเองนี่
部族の繊細な
เปิ้นปั่นฝ้ายเองทอเอง
知恵から生まれた
มีผ้าพันคอ
兵士は、
และก็ตุ๊กตา
綿の織、
ตุ๊กตาแกะสลักไม้
紡ぎ、そして
ต่างๆเนาะ เป็นผลิตภัณฑ์ของอ่าชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวเปิ้นเนาะ
手織りの工程を経て、
ตั้งแต่
それぞれの
อ่าคนแก่ก็จะทอผ้าเนาะ
武装武装士のアイデンティティを
นี่เป็นวัฒนธรรม เออ
美しく。
ก็เห็นมุมเนาะ มีเด็กๆ อ่า เด็กๆมาปั่นการทอผ้าเนาะ นี่ทอใช้เอง นี่ช่วยกัน น่ารัก
Ladies and gentlemen, we are students from Maejo and Rajabhat University.
น่ารักนะ ชัง
It's been our pleasure to be here today, and it is very exciting to be a part of Beautiful Zone
อืม คนเยอะมาก ส่วนใหญ่ เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ นี่ มุมนี้
called Cultural Performance Zone.
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง
Today, we will have the chance to witness and listen to performances that beautifully showcase.
ไอ้แลกคูปองอาหารนะคะ ก็คือมันจะมีแบบคูปองตรงที่สายที่เราแลกเข้ามาในงานเนาะ แล้วก็แลกอาหาร อาหารมีเยอะแยะมากมายค่ะ มีลาน ลานสำหรับนั่งกินเนาะ มีม้านั่ง
お並びの列が長い場合は、他の空いている
แล้วมีเก้าอี้แล้วก็มีแบบ
ブースからお取りいただくことも可能です。またドリンクについてですが、プラスチックカップの数に限りがございます。
สวยหรูมาก มีแบบ ข้าว ผ้าขาวม้าแล้วก็นั่งแบบใช้ฟางเนาะ
お手元の
อาหารนี่มีทุกอย่างนะคะเป็น
のお土産のカバンの中にある赤い記念のカップをご利用いただき、そちらでドリンクのおかわりをお願いいたします。
เดี๋ยวเราไปดูเนาะ โอ้อาหารเมืองมีขนม มีข้าวแตน
Buenas tardes, señoras y señores.
อ๋อข้าวมันข้าวหลามต่างๆ
Bienvenidos a Yipen Lanna Internacional. Le invitamos a disfrutar de nuestra comida especial de Tailandia.
โอ้ หลากหลายมาก นี่ประเภทเครื่องดื่ม
Puede tomar la comida
มีเนาะมี
de acuerdo con el color de su billete y sentarse en cualquier mesa.
คุกมีคุก ไก่ฉีก ข้าวมันไก่
Si la línea es muy larga, también puede tomar comida de otra zona.
อ๋ออันนี้เป็นข้าวซอย ข้าวซอยไก่
Debido al número limitado de vasos de plástico,
น่า กินมากเลย นี่ เมนู
puede usar su vaso propio para rellenar bebidas.
หลายซุ้มมาก นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว อ่า ชอบซุ้มไหนก็สามารถเลือกได้เลยนี่เป็นพวกน้ำสมุนไพร เครื่องดื่ม น้ำลำไย น้ำมะนาว น้ำกระเจี๊ยบ ดีครับ <laughs> ดีครับ สุดยอดเลย นี่บริเวณ งาน โอ้โห มีความสุขมากนี่งานยี่เป็งของธุดงค์จัดนะคะ น้ำ มีหลายซุ้มอาหารก๋วยเตี๋ยวก็จะมีแบบซ้ำๆกันเนาะ ทั้งสองฝั่ง ทั้งซ้ายและขวา ข้าวซอย ข้าวมันไก่ เหมือนกันเลย ดีค่ะ มีคนสวย คนสวย นี่เป็นซุ้ม ขนมไข่นกกระทา
เนื่องจากจำนวนแก้วพลาสติกมีจำกัดนะคะ
นี้มันทอดกล้วยทอด สามารถหยิบได้เลยแบบบุฟเฟ่ต์
จึงขอความกรุณาให้ทุกท่านใช้แก้วที่ระลึกสีแดง
มีไก่ป๊อป ข้าวแตนข้าวแตนแบบคนเหนือ
สำหรับการเติมเครื่องดื่มค่ะ
ลูกชิ้นทอด อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวสังขยา
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Yipen Lanna International.
ข้าวหลาม
Please collect your food of
มามานั่ง ทานได้บริเวณ
everyone to use your own red souvenir cup for drinking please.
เก้าอี้ ตรงมุมกลางเนาะ
Thank you for your cooperation and enjoy your meal.
หรือว่าอยากจะไปกินตรงซุ้มตรง ที่เขาจัดแบบโคมลอย แบบ ล้านนาก็ไปสามารถนั่งได้เนาะมีกองฟาง มีสองฝั่ง อันนี้ฝั่งนี้ก็ รู้สึกจะเป็นอาหารคล้ายๆกัน
尊敬的游客朋友们，下午好！欢迎来到二零二五年清迈一风兰纳天灯节。
แต่มีสองฝั่ง สองฝั่ง อันนี้มุมกลางของงาน
进入用餐区后，请根据自己门票的颜色和字母到对应的区域排队领取食物。如果队伍过长，也可以到其他区域领取。
เนี่ยเดี๋ยวสักกำเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันก่อนเนาะ ค่ะโอ้ งานนี้มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
您可以随意就坐场内的任何座位，不限量享活动提供的泰北特色美食，但也请按需领取，避免浪费。您可以使用自己的杯子。
โอ้ นี่ทยอยเข้าในลานพิธีแล้วนะคะ ก็คือการพิธีจุดโคมประทีปโคมลอยเป็นพุทธบูชานะคะ อันนี้สนามลานลานธรรมเนาะที่เราเวียนประทักษิณตลอดเวลาที่เรามาปฏิบัติธรรมเนาะอันนี้จะนั่งกันเป็นเก้าอี้ตามเลขที่เราได้นะ คนเริ่มทยอยเข้าในพิธีกัน นี่บริเวณโดยรอบๆนี่เป็นโซน A ก่อนโซน A โซน B ค่ะเป็นโซนอะไรอย่างลูกค่ะเป็นโซน A โซน A ปุ้นเลขอย่างหนึ่ง
ใจที่เป็นกุศลช่วยบันดาลดล
นี่เข้าในลานพิธีนะคะ จะมีเป็นเป็นโซนเนาะโซน A โซน B โซน D เราได้โซน A เนาะจะเต็มลานพิธีเลย ไฮไลท์ของงานนะคะ นี่ <laughs> ไฮไลท์ของงาน หาดูได้ยาก โอ้โห ประทับใจ สวยอลังการงานสร้าง นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆ นี่คือการฟ้อนเทียน สวยงามมาก
ธรรมสารติสัทธาเทวมนุสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะ
ตอนนี้คือไอเป็นขั้นตอนของการจุดไอ
起展开天灯，形成圆筒状，并确保灯芯位于天灯底部。
ไฟก่อนนะเจ้าแต่ยังบ่
请注意，一定要等主持人发出信号之后，我们再一起点燃天灯。
ยังบ่ปล่อยโคมลอยแต่นอกคือแกะโคมลอยออกจากถุง
请大家互相帮忙，一个一个的打开。
แล้วก็เอามารวมกันก่อนเอามา
ステップにまずはじめに金輪を片とこの絵を広げます。
ลนไฟให้ ตามขั้นตอนของพิธีกรที่เปิ้นสอนนะจ๊ะ
芯の位置が下に来る。
请还没有点灯的游客朋友们先等一下，先不要点燃，最后一次的天灯。
อ่า สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย เออท้องฟ้า
この美しい光景を見る
เต็มไปด้วยโคมไฟ
皆様が迫力する
สวยงามมาก
この人幸せで楽しく過ごせますように。今はさんばんめのโคมลอยの神に火をまだつけないでください。
โอ้สวยมากทุกคนอ่า
สถิต
สวยจริงๆเลย ประทับใจด้วย
สว่าง
สวยสวยสวย
ขอของเรา
นี่ท้องฟ้าปล่อยขึ้นเต็มท้องฟ้าเป็นเต็มดวงเลยนะคะโอ้ยท้องฟ้าสวยมาก
明かりが光景は幻想的で、非日常の空間になることでしょう。
คม
For those of you who still have the lantern, go ahead and release it.
คมจุด พระบู เป็นพระ พุทธบูชา นะคะ
We will clear out all the lantern first.
สวยมากเลยค่ะ
Go ahead and release the lantern that you have at the moment.
ว้า ว สวยมาก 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 สวยมาก
点第二次天灯。
今は渡します。
สวยมาก
司会者の指示を
สวยมากค่ะทุกค น
従ってください。
ยี่เป็งที่ธุดงค สถานล้าน
For those of you who hasn't released the
นานะคะ สวยมากค่ะ ปีนี้สวยมาก เล
lantern for the first round, go ahead and release it now.
ย
大家有看到现在有掉落的天灯，那是因为我们的燃烧时间不够。
สวยเลยสวยสวย
大家也希望大家的愿望能够飞向天空，对吗？所以呢，最后一次我们还不点灯，待会儿我们一起点，然后等它饱满之后，我们一起放。
皆様はさんばんめのโคมลอยを。
ตอนนี้งานเลิกแล้วนะคะ อันนี้คือทยอยกันกลับละ โอ้โห สนุกสนานประทับใจมากเลยค่ะ ต้องมาดูด้วยตัวเองนะคะ ดูไอในอ่าสื่อออนไลน์หรือในเฟซใน TikTok อาจจะไม่ได้อรรถรสนะคะ ต้องมามามาเอง สวยสวย แล้วปีหน้าเจอกันค่ะ อ่า บ๊ายบาย ค่ะโอ้ยน่ารักน่ารัก